หน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมาพบกับคุณครูแต้วอีกแล้วนะคะเด็กๆ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้จักความหมายของสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่หายใจได้ กินอาหารได้ เคลื่อนไหวได้ เจริญเติบโตได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ เช่น คน พืช และสัตว์นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันค่ะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตนะคะ หายใจได้ ทานอาหารได้ เคลื่อนไหวได้ ปัสสาวะได้ และมีการเจริญเติบโตที่สำคัญ สืบพันธุ์ได้ด้วยค่ะเด็กๆ ประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิต ครูแต้วจะยกตัวอย่างขึ้นมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ คนสามารถสร้างบ้านได้ สร้างรถยนต์ สร้างเครื่องมือการสื่อสาร ทีวี และสามารถซ่อมอุปกรณ์ต่างๆได้ โทษก็คือ มนุษย์ชอบตัดต้นไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูการดูแลอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตกันนะคะ เด็กๆจะต้องช่วยกันดูแลปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ ความหมายของสิ่งไม่มีชีวิตจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตนะคะเด็กๆก็คือ หายใจไม่ได้ ทานอาหารไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต ไม่มีการสืบพันธุ์ และไม่ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆค่ะเด็กๆ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต หายใจไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ ปัสสาวะไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต และที่สำคัญไม่มีการสืบพันธุ์ด้วยนะคะเด็กๆ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตแบ่งออกเป็นสองประเภท เรามาดูกันเลยค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้านหรือที่อยู่อาศัย โต๊ะเก้าอี้ รถยนต์ หรือตุ๊กตานั่นเองค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ คุณครูแต้วยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูค่ะ เช่น ภูเขา ก้อนเมฆ น้ำตก ดิน และหินชนิดต่างๆค่ะ ประโยชน์และโทษของสิ่งไม่มีชีวิต บ้านเป็นที่อยู่อาศัยไว้สำหรับพักผ่อน รถยนต์เป็นยานพาหนะ พาเราไปที่ต่างๆ สะดวกสบาย แต่เราต้องควรระมัดระวังนะคะ อาจเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ดิน ดินไว้สำหรับปลูกต้นไม้ชนิดต่างๆ น้ำตก น้ำตกก็มีโทษนะคะเด็กๆ เวลาฝนตกหนักทำให้น้ำป่าไหลหลาก อาจเกิดน้ำท่วมได้ค่ะ การดูแลอนุรักษ์สิ่งไม่มีชีวิต ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ช่วยกันเก็บขยะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ เวลาเราออกไปนอกสถานที่ ไม่ควรทิ้งขยะลงพื้น ควรทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ แค่นี้บ้านเมืองของเราก็จะน่าอยู่แล้วค่ะเด็กๆ กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้เด็กๆบอกชื่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตมาอย่างละสามชนิด และรบกวนให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอ เด็กนักเรียนส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มอนุบาล สองทับหนึ่ง ของเรานะคะ คุณครูแต้วรอชมอยู่นะคะ สัปดาห์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย